เมืองมาสู่ลูกหลานได้วิชาจันเก่งกล้ามาโชว์
เอาละครับ กลับสู่สนามนะครับกลับมาติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกันต่อเลยครับ
ของไทยเราไม่ได้คุยโวโด่งดังไกลไปหลายล้านกิโล
เดินทางมาถึงคู่สุดท้ายของการถ่ายทอดสดของศึก มวยดีวิถีไทยจิตเมืองนนท์
โอ้ โหข้าคือคนไทย
การกุศลในวันนี้ครับร่วมกับสมาคมกีฬามวยอาชีพภาคใต้ครับ
มัดและเท้าเข้าซอกออกอาวุธแม่ไม้มวยไทย
ทางด้านมุมแดงนะครับ ก็คือยอดขุนพลสิงห์คลองสี่ครับ
วงนอกวงใน
นักชกดาวรุ่งนะครับจากอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ต่อย
มีทวีศักดิ์
มวยดีวิธี
สิงห์คลองสี่นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะลูกนิมิต ควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลองสี่ครับ อ่ะวันนี้เจอกับทางด้านของไกรสวิทย์ซูจีบะหมี่เกียวครับ
ทอดมาหลายรุ่นถ่ายทอดมาหลายร้อยปีกลยุทธ์
ชื่อเล่นว่าเจ้าฟิลนะครับ
การต่อสู้เกรียง
ดาวรุ่งวัยสิบเจ็ดปีจากอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ
ว่าเราคือมวยไทย
มีคุณสุนทรเพชรเลื่อนนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะ มีอาจารย์อีทนะครับอาจารย์อีทสุรินทร์ครับ ควบคุมดูแลการฟิตซ้อมนะครับทำการฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิงห์คลองสี่ครับ เอาละครับ
อ่า วันนี้จะขอบคุณนะครับยาแผ่นตราเสือสิบเอ็ดตัวนะครับลูกหมากยนต์ตองหนึ่งที่หนึ่งของลูกหมากนะครับโตโยต้าเคมอเตอร์ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า ห้าจากเคมอเตอร์ยางเล่าตราเสือสิบเอ็ดตัวชนิดน้ำนะครับยากุมารตรากาไก่ด้วยเลยทีเดียวเหลียงเซินนะครับ บริษัทพลัสเบลล่าไทยแลนด์จำกัดกาแฟตราคอฟฟี่ไม่มีน้ำตาลนะครับ สนใจติดต่อคอฟฟี่ฟาร์เมอร์ประเทศไทยจำกัดโทรศัพท์หมายเลขศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เจ็ด สอง สอง หนึ่ง หกพรยาเป่าคอตรากาไก่เมื่อเจ็บคอนึกถึงพรยาเป่าคอตากาไก่นะครับอุปกรณ์มวยอาวุธนะครับ สุดยอดอุปกรณ์มวยต้องนึกถึงอาวุธเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็โคโคล่าหาดทิพย์นะครับหาดทิพย์จำกัดมหาชนโดยท่านพลตรีพัชรารัตนกุลครับ ข้าวเกรียบกุ้งฟูชิสามรสชาติรสสลายรสดั้งเดิมแล้วก็รสบาร์บีคิวด้วยเลยทีเดียวโดยคุณบุญเจริญยั่งบุญเจริญยั่งยืนนะครับบริษัทไพบูลย์โปรดักต์จำกัดพรยาเป่าคอตรากาไก่เมื่อเจ็บคอนึกถึงพรยาเป่าคอตรากาไก่ศูนย์ ห้า หก สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้าครับแอร์ซินแคร์รุ่นโปรพลัสซีรีส์แอร์น้องใหม่นะครับแบรนด์ดังจากยุโรปด้วยเลยทีเดียวนำเข้าบริษัทเบเจอร์บีกริมประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็ แล้วก็เดอะบีทกลางกรุงคาเฟ่นะครับร้านอาหารฟินทะเลบรรยากาศดีพื้นที่กว้างขวางนะครับลาดกระบังโดยบางมัดคลองตันเมโกออนเซ็นซาวน่าเพียงสองร้อยห้าสิบบาทอยู่ได้ทั้งวันนะครับเปิด สิบเอ็ดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับฟรีน้ำผลไม้ตลอดทั้งวันนะครับบริหารงานโดยบางมัดคลองตันครับ
อ่ะ ยกที่หนึ่งนะครับอ่าจะได้เปรียบรูปร่างนะครับทางด้านของยอดขุนพลสิงห์คลองสี่ครับ ดาวรุ่งหน้าใหม่ในสังกัดของค่ายมวยสิงห์คลองสี่ครับมาด้วยกันครับ ทางด้านของราเชนแล้วครับราเชนนั้นพ่ายกับทางด้านของเพชรเมืองสิงห์สันรัตภูมิไปครับในช่วงแรกของการถ่ายทอดสดโอ้โหเล็กกับใหญ่เห็นชัดเจนนะครับรูปร่างนะครับ ไกรสุวิทย์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ ดาวรุ่งหน้าใหม่ เพิ่งจะมาเยือนที่นี่ไฟแรกครับเนี่ยครับซ้ายหน้า ยอดขุนพลนะครับที่ผ่านมาฟอร์มดีชนะมาตลอด ผลงานสามไฟที่ผ่านมาล่าสุดชนะคะแนนทางด้านของเพชรหนองโพ ดอกยกสี่เพชรมงคลนะครับแล้วก็ล่าสุดชนะชัยมงคล ที่จังหวัดสระบุรีมา เอาละครับ วันนี้ก็มาที่นี่ไฟแรกเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของยอดขุนพล อ่าดูนะครับแม่หัวนี่แค่หัวไหล่เท่านั้นแหละครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะเป็นปัญหาและอุปสรรคหรือไม่ครับ
เอา
ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับค่ายดีอยู่แล้วครับค่ายใหญ่นะครับของคุณสุนทรเพชรเลื่อนแหละครับ
อ่าลุ้นเลยนะครับ คู่สุดท้ายวันนี้นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ไฟแดงยอดขุนพลนะครับน้ำเงินไกรสุวิทย์ เอาขยับไปอีกแม่ขจับเป็นเหตุไม่ได้นะครับต้องระมัดระวังเรื่องหมดยกก่อน นี่แหละครับมาดู
ดูนะครับไฮไลท์ช็อตเด็ดภาพช้าครับ ผลงานในยกที่ผ่านมาครับผู้ปิดท้ายของการถ่ายทอดสดของเราในวันนี้ครับ ยอดขุนพลกับไกรสุวิทย์นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ อ่าแล้วครับยกแรกผ่านครับเดี๋ยวตามกันต่อนะครับ แต่ว่าก่อนตามยกนี้ครับเรียนท่านผู้ชมพี่น้องแฟนมวยครับพรุ่งนี้รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ครับซุปเปอร์ไฟท์ครับท็อปแฟรี่ อี พี สามนะครับเพื่อแฟนมวยครับ ที่สนามมวยตะวันนาครับออกสตาร์ทเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ จัดโดยคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ได้รับการสนับสนุนนะครับจากพระท่านรองนายกรัฐมนตรีครับแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ท่านสุชาติชมกลิ่นแล้วครับ อ่ะ เพื่อแฟนมวยนะครับเพื่อแฟนมวยครับวันพรุ่งนี้ครับไปดูยอดกตัญญูรีแมตช์กับคัมแบ็ก แล้วก็เหนือธรณีจักรยี่กับสกลพัฒน์ เด่นพยัคฆ์กับน้องบิวนะครับแล้วก็ภูมิใจไทยใส่กับอายุ กวยไลครับหลักหายกับพรานนะครับพรุ่งนี้ครับที่ตะวันนานะครับ
อ้าวมวยดีๆทั้งนั้นว่างั้นเถอะ สู่รายการในศึกมวยดีวิถีไทยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ รายการนี้ก็ มีอสูรน้อยนะครับศิษย์จ่าสิงห์กับศิลปไทยสากุรัตนะเหนือพยัคฆ์พุทธประชาชื่นกับยุทธจักรตลาดคนเดินเพลินเมืองพล มีเพชรพยัคฆ์นะครับพุทธประชาชื่นกับทัพสมิงคลาทายาทงูเห่า นี่แหละครับก็ติดตามเลยแล้วก็ซุปเปอร์น้อยนะครับฉลามศึกมวยไทยยิมต่อยกับแฉลงหินนะครับสกสุไหงยิมเอานี่แหละครับให้ท่านได้ชมนี่บอกไว้ก่อนเลยทีนี้เอามาดูคู่นี้ ฝ่ายแดงนะครับ เดี๋ยวคุณพลน้ำเงินไกรสุวิทย์มา ใส่กันเต็มเกเต็มเต็มเหยียดเลยเอาลุ้นกัน มา
อ่ะวงในทำอะไรกันไม่ได้ตีกันไม่ได้แยกออกมาแล้วครับ ขยับเดินต่อครับ ทางย่านของไกรสุวิทย์นะครับลูกศิษย์ของอาจารย์อีทสุรินทร์เลยครับ เทรนเนอร์คนเก่งของค่ายมวยซุนจีบะหมี่เกี๊ยวครับของคุณสุดตอนเพชรเลื่อนแต่ว่าเนี่ยครับล็อกแล้วก็เข้าขวายัดเข้าไปครับ ค่อยๆยัดแล้วครับสำหรับทางด้านของยอดขุนพลสิงห์กองสี่ครับ แยกออกมากลางเวทีครั้งหนึ่ง อ่าเดินเข้าไปครับ หมัดขวาลวงท้องตัดลำตัวครับเพราะตัวเองเล็กกว่าครับเนี่ยครับหาวิธีมาต่อยนะครับ ไกรสวิต ก่อนหน้านี้ก็มีไกรสวิตศูนย์กีฬาหนองกี่นะครับที่ฮอตฮอตดังๆในอดีตที่ผ่านมาครับนั่นคือนักมวยที่ใช้ชื่อไกรสวิตนะครับ นั่นแหละครับกุยยืนอยู่ด้านล่างครับ อ่า เข่าซ้ายยัดเข้าไปครับแม่ หนัวกันอยู่ที่วงในครับ
อ้าว ฝ่ายแดงนะครับเดี๋ยวคุณพลน้ำเงินไกรสุวิทย์นะครับ แล้วก็แฟนมวย อุทัยนะครับเตรียมรอเฮเลยนะครับสจวิอุทัยจัดเด็ดฉลองปีใหม่นะครับศึก เกียรติเพชรสัญจรด้วยนะสองวันติดเลยศุกร์ที่สองและเสาร์ที่สามมกราคมอ้าวสนามมวยชั่วคราวนะครับวัดคลองเคียนท่าซุง นะอำเภอเมืองอุทัยธานีนะอ้าวอันนี้นะครับสจวิอุทัยนี่เอาลุ้นเลยทีเดียว บุกแล้วบุกแล้วนะครับไกรสุอ้าวมาโดนโอ้โดนนับเลยนะครับ
เอาละครับเสียงดังฟังชัดครับอย่างน้อยต้องถึงแปดแล้วครับ เอาละครับโดนไปหนึ่งนับแล้วครับทางด้านของไกรสุวิทย์ แข้งขวามาอีกทีครับยอดขุนพล อ่า หมดยกที่สองครับเดี๋ยวกลับมาตามต่อนะครับ อ่ะกลับสู่สนามนะครับกลับมาตามความมันกันต่อครับโดนแข้งสุดเลยครับแล้วก็โดนกรรมการนับแล้วครับ ทางด้านของไกรสุวิทย์ศูนย์ซูจีบะหมี่เกี๊ยวนะครับ อ่าซูจีบะหมี่เกี๊ยวเส้นแนวนึบเส้นแนวนุ่มหรือเปล่าครับ อ่าแล้วครับเดี๋ยวเราตามต่อนะครับครึ่งทางยกที่สามแต่ว่าก่อนตามยกนี้ครับท่านนายกสมชาติเดชดอนนะครับสตเมจีรัชยาปาลอฮาเล่ครับ ขอเชิญชมนะครับมวยการกุศลศึกสอยิ่งเจริญการช่างทับลานสี่สามครับ พระฤหัสบดีที่ยี่สิบห้าธันวาคมนี้ครับเจอกันที่โรงเรียนซับก้านเหลืองอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับ ท่านนายกสมชาติเดชดอนครับ เอฟ ซี ของพวกเราครับท่านลุ้นอยู่หน้าจอแล้วครับอ่าอย่าลืมนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ครับ พรุ่งนี้นะครับรายการมวยนัดยิ่งใหญ่ซุปเปอร์ไฟท์ครับท็อปเฟรี่ อี พี สามเพื่อแฟนมวยครับ ที่สนามมวยตะวันนาบางกะปิออกสตาร์ทเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับไปดูยอดกตัญญูกับคัมแบ็กเหนือธรณีจะขยี้กับสกลพัฒน์อีกทีครับมีการต่อน้ำหนักกันด้วยหนึ่งปอนด์ภูมิใจไทยใส่กับอายุนะครับ แล้วก็เด่นพยัคฆ์กับน้องบิวครับ หลักหายกับปราณนะครับพรุ่งนี้ครับ ใครที่รอครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับที่ตะวันนาครับรีบไปนะครับ
อ้าว นี่เลยครับแม่ อัจฉริยะนะครับไม่ต้องห่วง มีเรื่องหัวใจเอ้ามาดูคู่นี้นะครับ เตะศาสตร์ไปเรื่อยยอดขุนพลนะครับ โอ้ดูโอ้ดูถีบหน้าไปอีกทีหนึ่งงงเลยงงเลยอ่ะกรรมการจับแพ้เลย
นั่นแหละครับก็ จับครับ เพื่อความปลอดภัยของนักมวยนะครับสู้กันไม่ได้แล้วครับโดยประการทั้งปวงครับก่อนหน้านี้ก็โดนนับไปแล้วครับ อ่า ชูมือก่อนครับชูมือครับทางด้านของยอดขุนพลสิงห์คลองสี่ครับ เป็นฝ่ายชนะน็อก อ่ะดูกันอีกทีครับ นั่นแหละครับถีบหน้าแม่ ถีบแล้วเซครับถีบหน้าอีกทีครับถีบซ้ายถีบขวาครับ อ่ะบนเวทีครับพรประเสริฐนินพายครับ